สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 7 ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง แล้วก็ข้อมูลชุดเลขดับ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นของแนวทางงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ช่วงท้ายๆคลิปก็เป็นข้อมูลเลขดับ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบ ถึงช่วงเลขดับก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลจุดแรกจะเป็นข้อมูลเลขติดด้านล่างของคนวันอังคาร ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 61 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขติดด้านล่างของเขาให้เลข 1 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 0 ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลหลักสิบด้านบนของเวียงพิง อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ ก็มีหลุดไป1งวดนะคะ ที่เหลือก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดเนาะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข 9 ก็เข้าไปหลัก10ค่ะ สลากออก 696 ส่วนแนวทางงวดนี้หลัก10ด้านบนของเขาให้เลข 2 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอด pimmy ค่ะ ก็เป็นข้อมูลชุด 10 ด้านบนกับหน่วยด้านบน แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุด 10 ด้านบนให้มาก็เข้าไปนะคะ ส่วนหลักหน่วยด้านบนก็พลาดไปหลุดไป สลากออก 96 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุด 10 ด้านบน ก็จะให้เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 2 ต่อมาจะเป็นหลักหน่วยด้านบนก็จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 9 แล้วก็เลข 4 ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของแอดโจค่ะ เป็นข้อมูลด้านล่างชุดเต็ม แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 61 ส่วนแนวทางงวดนี้ด้านล่างชุดเต็มของเขาก็จะให้ 57 58 59 50 66 67 68 69 75 76 77 78 84 85 86 87 93 94 95 แล้วก็ 96 ช่วงนี้ของเขาก็หลุดไปบ่อยอยู่เหมือนกัน FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณของแอดโจด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นแต้มด้านล่างของแอดวันชัยค่ะ ก็อันนี้เป็นของเขานะคะ แนวทางงวดนี้จะให้แต้ม 2 แต้ม 5 แต้ม 8 แต้ม 4 แต้ม 7 แต้ม 9 แล้วก็แต้ม 0 ก็ใครชื่นชอบของแอดวันชัยอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณของแอดวันชัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดกรมเกตนุชนะคะ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวด้านล่างค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 1661 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาตัวเจาะจะให้ 60 15 84 86 98 95 13 16 93 50 80 14 91 53 83 85 96 88 18 แล้วก็ 11 ส่วนข้อมูลเจาะด้านบนนะคะ แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา ของแอดกรมเกตนุชค่ะ เราก็มาดูอีกหนึ่งข้อมูลของเขานะคะ ชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็น 2 ตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ สูตรนี้ของเขาก็เข้าดีเดินดีติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 9669 นะคะ ข้อมูลชุดด้านบน ผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะของเขาจะให้ 15 18 19 23 26 29 36 38 39 85 95 68 98 96 แล้วก็ 18 ชุดผลงานตัวเลขของเขาให้มาก็ค่อนข้างเยอะเนาะ FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดด้านอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นผลงานของแอดปุ้ยค่ะเป็นข้อมูลชุด10หน่วยด้านบนของเขา จริงๆผลงานย้อนหลังของเขาชุดนี้ก็เข้าดีเดินดีอยู่นะคะงวดวันที่ 16 ตุลาข้อมูลชุดนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสลากออก96ประทานโทษค่ะ696นะคะเลข6อันนี้ก็ไปออกหลักหน่วยด้านบน ส่วนแนวทางงวดนี้10หน่วยด้านบนค่ะให้เลข7เลข8เลข9เลข0แล้วก็เลข1ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์ก้าวกันเลยค่ะหรืออาจารย์หมวกขาวมา2คู่ในแถวเดียวกันนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย จริงๆชื่นชอบยังไงก็เม้นพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะชื่นชอบคู่ไหนตัวไหนยังไงเห็นมี FC ถามหากันมาอยู่นะคะ ของอาจารย์ก้าวหรืออาจารย์หมวกขาวเราก็มาดูข้อมูลชุดเลขดับกันต่อเนาะแล้วก็แนวทางที่เหลือจะเป็นข้อมูลเลขดับถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะชุดนี้จะเป็นดับคู่ตรงบน10ชุด แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก96ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ตรงบน10ชุดจะให้09 12 25 38 41 54 67 70นะคะ83แล้วก็96ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับคู่ล่างตรง10ชุดแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก61ส่วนแนวทางงวดนี้ดับคู่ล่างตรง10ชุดจะให้70 89 98 07 16 25 34 43 52แล้วก็61 FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับ10หน่วยนะคะของไผ่สีทองค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้เลข0มา สลากออก96ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยด้านบนของไผ่สีทองให้เลข1ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มา สลากออก61ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของไผ่สีทองให้เลข1แอดก็ขอบคุณชุดผลงานของไผ่สีทองด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นดับ10หน่วยด้านบนของโกสัมพี แนวทางงวดที่แล้วให้เลข2มา สลากออก96ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยด้านบนของโกสัมพีให้เลข0แอดก็ขอบคุณของโกสัมพีด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากล่าวขอบพระคุณค่ะ